มือสะอาดย่อมกล้าที่จะจับยาพิษ ไม่หวั่นเกรงอะไรทั้งนั้นใช่ไหมครับ ก็รบกวนเวลาของพี่น้องประชาชนมาพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะพูดมากไปก็จะยาวไปอีกนะครับ ก็ยังไงก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทาง ท่านนายกสันนะครับ กัมปนาวราวันนะครับท่านปลัด somchai นะครับ uthaipradit แล้วก็ทีมผู้บริหารท่านกำนันทีมผู้บริหารของอบต.โนนธาตุ เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ได้ อำนวยความสะดวก ในเรื่องของการจัดกิจกรรมนี้ผ่านไปด้วยราบรื่นนะครับก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ได้ เสียสละเวลา มาร่วมกิจกรรมนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงขณะนี้นะครับ ยังไงก็ ต้องขอขอบคุณแล้วก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงประสบแต่ ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดนะครับขอให้สมความมุ่งหมาย ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยนะครับ เดี๋ยว ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอเชิญวิทยากรนะครับเชิญวิทยากรนะครับด้านหน้าเวทีหน่อยนะครับ มาร้องเพลงร่วมกันนะครับอย่างน้อยก็ วันหนึ่งได้มีโอกาสมาโนนธาตุครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนแล้วก็ นะครับ มาพบปะพี่น้อง เราก็ได้มารู้จัก ก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเจอที่ไหนก็สามารถที่จะ ทักทายได้นะครับได้ตลอดนะครับ บางทีผมอาจจะจำพี่น้องบางท่านไม่ได้นะบางทีอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาถ้าเจอถ้าจำได้ก็ทักทายกันได้นะครับ ได้ทุกเวลาเจอกันที่ไหนก็นะครับก็แนะนำนิดนึงว่าโอเคอยู่ที่ไหนเพราะผมลงพื้นที่ในหลายพื้นที่ผมก็จะ เข้าใจว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับเอาพร้อมไหมครับ เอา นักร้องครับ ร้อง ร้องร้องร้อง
ขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอย หาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสน อยู่ใกล้กัน ของกันเหมือนกับเดียวเดียว ครับสิ่งใดที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยนะครับ คนเรามันมีผิดพลาดได้ สิ่งดีๆก็นำไปปฏิบัติครับ
รักเมื่อมา
ชุมนุมพ้อง
เปรียบ
เพียงทางได้ขึ้นสวรรค์เลยเที่ยว ร่วมบันเทิง ใจละเลิงหายเปลี่ยว จะแลเลี้ยวดูใครก็แจ่มใส ดี
เวลา
เห็นนาฬิกากำหนด จับใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน ก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับผม
ไม่มีงานใดไม่มีวันเลิกลานะคะเพลงนี้ไม่จบค่ะ
ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน
ขอบคุณพี่น้องชาวโนนท่าทุกท่านนะคะที่ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะท่านนายกอบต.โนนท่าท่านปลัดท่านกำนันและผู้นำชุมชนทุกท่านค่ะขอเดินทางปลอดภัยกลับบ้านโชคดีนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ